ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับรายการ Monkey Ducker Gamer TV นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Piano Pirate นะครับ เอ้ย ใช่ป่ะไม่รู้ฮะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะฮะ ก็มา วันนี้ผมจะมาเล่นแบบรีบเร่งให้ดูนะฮะ เล่นแบบปกติกัน ผมปิดเสียงมันนะครับ เพราะว่า มันจะไอ้นี่ มันจะไม่ได้ยินเสียงผม มันจะแหลกนะครับ เพราะผมอัดคลิป เอากรรม ทำลืมกด โอ้ย เล่นแบบอื่นบ้าง โฆษณาขึ้นมาอีกแหละ เล่นแบบคลาสสิกละกันนะ25พอ โอ้โหกำ เอาใหม่นะครับ โอ้ มันชอบกดไม่โดนอะมือผมใหญ่ อะไรของมันเนี่ย เนี่ยผมไม่ชอบตอนมีโฆษณาครับ รำคาญมาก ก็ขออภัยนะครับที่มีโฆษณา เซ็งเลย น่ะมาอีกละ ผมเผลอออกจากเกม ขออภัยนะครับที่มีเสียงรบกวน ให้มาผ่อนคลายแล้วกัน เอา15พอละ ดูดิ โคตรแหลกเลย ดูกดยังกดไม่ติดอ่ะ น่ะแหลก โอ้ no เนี่ย เอาอีกแล้ว นี่ครับมันก็มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าไม่เอาขาวดำก็ นะครับ เข้าการตั้งค่าแล้วเข้าไปที่ทีมนะครับ เราจะเอาสีเหลือง สีแดง สีอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ ผมขอเอาเป็นสีนี้แล้วกันนะ เอ้ย เอาสีน้ำเงินดีกว่า นั่นแหละ แดงน้ำเงิน เฟี้ยวจัด นี่แหละ แดงน้ำเงินอะเฟี้ยว โอเคเอาแดงน้ำเงินนะฮะ ก็มาเอา เสียงเปียโน ปกติ เอาเปียโนแล้วกันนะ เอ้ากับ เขาถ่ายทอดแล้วกัน อยู่เป็นแล้วผมจะเข้า8พอ เอาเมื่อกี้ผมกดไปแล้ว ทำ โฆษณาอีกแล้วดู ผมจะเล่นอาร์เคดให้ดูนะครับ เอาเป็นลูกระเบิดแล้วกัน มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยแหลก เอาใหม่ เอาใหม่ เนี่ยถ้าเป็นลูกระเบิดมันจะมีหัวกะโหลกขึ้นมานะ ก็อย่าไปกดนะฮะ มันก็จะทำให้เรา เสียชีวิตนี้ได้นะหุยชีวิตไม่ใช่ชีวิตของแท้นะ ชีวิตในการเล่นเกม นี่ผมชิวๆเลยครับ จริงผมกดได้เร็วนะ แต่ ก็เร็วไม่มากอะ แต่อันนี้มันชิวๆสำหรับผมเลยแหละ แต่ถ้า มึนเมื่อไหร่ก็รู้เรื่อง <laughs> แล้วเดี๋ยวเผลอไปกดลูกระเบิดเลย เมื่อกี้เสียงน้องผมนะครับ ก็ขออภัยที่มีเสียงรบกวน300แล้ว ขอสัก400 500เลยดีไหมเนี่ย โอ้ยเฮ้ยจะถึงไหมเนี่ย อันนี้ผ่อนคลายนะฮะ ถ้าที่ผ่อนคลายระดับ8พอ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาได้นะ Piano Pirate เอ้ย Piano Tiles กำกดลูกระเบิด ลองเล่นต่อโอ้ย 400เอาลองเอาผ่อนคลาย เอ้ยเมื่อกี้ผมพูดผิดเมื่อกี้ผมเข้า RKS แล้วก็ลูกระเบิด เอาวิชุโคตรเกรียนนะฮะเดี๋ยวนะฮะ ผมไม่ชอบเลยตรงเนี้ยเนี่ยชอบหายไปเนี่ย แต่ต้องเล่นให้ได้นะครับ ต้องดูให้ทัน ไม่งั้นไม่รู้เรื่อง ผมก็เล่นได้
Allez,
ก็ขออภัยนะที่มีเสียงรบกวน โอ้โหกรรม ลืมกด รู้สึกก็ได้แค่นี้ครับ ผมเล่นอาร์เคส สองนี่ผมเล่นไม่เป็นเลย คอยดูว่าสองมันจะเป็นไง เนี่ยมันจะมีสอง ชั้นในนะครับเนี่ย หนึ่ง โอ้ย เมื่อกี้นะถ้ากดไม่ทันก็กดเล่นตาเนี่ย ผม โน นั่นก็ได้152เนี่ยนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก็ ถ้าใครชอบก็ไปหาโหลดกันใน Play Store กันได้นะครับ เขียนว่าเปียโนภาษาไทยก็เจอแล้วครับ เนี่ยครับผม จะให้ดูว่ามันขึ้นหน้าตายังไงนะฮะ เนี่ยขึ้นหน้าตาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยที่มันเป็นเนี่ยเปียโนไทยเลต นะฮะ เนี่ยเป็นรูปขาวดำสลับกันก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามให้ผมด้วย และกดไลค์ผมด้วยนะก็ขอบคุณครับ